สวัสดีค่ะ ให้เราช่วยเล่ากลับมาแล้วทุกคน <laughs> วันนี้นะคะ เรื่องที่จะหยิบมาเล่าก็คือเรื่องเทพบุตรแห่งชาติกับคุณชายคนนั้นนะคะ ผู้แต่งก็คือเยว่เซี่ยเตี๋ยอิ่ง ผู้แปลคือศรีตการ สำนักพิมพ์โรสนะคะ จำนวนเล่มทั้งหมด 3 เล่มจบ ราคาเนี่ยอยู่ที่เล่มละ 295 บาทค่ะ แนวเรื่องเป็นแนวปัจจุบันวงการบันเทิง แล้วก็ต้องขอบอกว่าเรื่องนี้ feel good มากๆ เป็นแนวแบบ feel good หาดราม่าไม่ได้เลย ใครชอบแนว feel good แบบ feel good มากๆเนี่ยแนะนำเลยนะคะเรื่องนี้ เรื่องย่อเนี่ยก็คือตัวกงซีเฉียวนะคะมาก็คือนายเอกของเราชื่อกงซีเฉียวเนาะมาเกิดในยุคปัจจุบันนะคะ แต่ตัวเขาอะ มีความทรงจำของชาติก่อนที่เป็นยุคโบราณอยู่นะคะ ในชาติก่อนเนี่ยตัวกงซีเฉียวเป็นขุนนางที่ทำงานใกล้ชิดฮ่องเต้อะเหมือนเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ย ชาติที่แล้วเนี่ยกงซีเฉียวไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดที่สุด ไม่ได้เป็นคนที่เก่งด้านการวางแผนหรืออะไรเงี้ย แต่ตัวเขาเป็นคนที่แบบวางตัวได้แบบดีนะคะ แบบว่าเวลาไหนควรจะหัวเราะ เวลาไหนควรจะร้องไห้อะไรเงี้ย เป็นคนที่แสดงเก่งอะว่างั้นเถอะ แบบทำให้ก็เลยทำให้ฮ่องเต้อะไว้วางใจเขานะคะ ในตอนที่ฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอำนาจของขุนนางอะไรเงี้ย คนที่เก่งๆบางคนอะ เก่งมากเกินไปฮ่องเต้เขาก็แบบ ไม่วางใจอะระแวงอะไรเงี้ย เพราะว่าเก่งเกินไป เขาก็จะแบบโดนกำจัดทิ้งอะไรเงี้ย แต่ตัว ของกงซีเฉียวเนี่ยเป็นคนที่ฮ่องเต้ไว้ใจมาก เพราะว่าวางตัวเก่ง ก็ คือเรียกได้ว่าเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองจนวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ พอเขามาเกิดใหม่ปุ๊บเนี่ย เขามีความทรงจำของชาติที่แล้วใช่ไหม เขาก็เลยแบบรู้ตัวว่าแบบตัวเองอะน่าจะเหมาะกับวงการบันเทิงอะไรเงี้ย เป็นวงการของการแสดงอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาน่าจะเหมาะกับตรงนั้น เขาก็เลยเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ด้วยการบทแรกของเขาเนี่ยก็คือการ เป็นนักแสดงสมทบชายลำดับ2คือในวงการบันเทิงของจีนอะเขาจะไม่มีแบบพระเอกตัวร้ายพระรองอะไรอย่างงี้นะ เขาจะกำหนดเป็นพระเอกใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นอะไม่ว่าจะเป็นพระรองหรือเป็นตัวร้าย เขาจะกำหนดเป็นนักแสดงสมทบลำดับ1ลำดับ2อะไรเงี้ย จะไม่มีตัวร้ายพระรองอะไรเงี้ย บทก็ต่างหาก แต่ว่าเขาจะเรียกว่าเป็นแบบสมทบลำดับ1ลำดับ2อะไรเงี้ย ซึ่งตัวกงซีเฉียวนะคะ ก็ได้มาแสดงเป็น นักแสดงสมทบชายลำดับ2 แต่ว่าที่เขาได้เข้ามาแสดงเนี่ยก็เพราะว่าแบบกองละครเรื่องนี้มันแบบเจอปัญหา เงินไม่พอครอบครัวกงซีเฉียวในชาติเนี้ยค่อนข้างจะแบบเศรษฐีนิดนึงอ่ะครอบครัวเขาค่อนข้างจะเศรษฐีนิดนึงเขาก็เลยแบบบริจาคเงินช่วยสมทบทุนให้กับกองละครนี้นะคะตัวโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็เลยให้กงซีเฉียวมาแสดง ก็อย่างว่าแบบเข้ามาด้วยเงินอ่ะเนาะเขาก็เลยแบบมีอคติกันว่าแบบเอ้ย คุณชายคนนี้มันเป็นคุณชายมันเข้ามาด้วยแบบไม่ใช่ความสามารถอ่ะมันเข้ามาได้ด้วยเงินอะไรเงี้ยตอนแรกเขาก็มีความอคติกันอะแต่ด้วยความที่กงซีเฉียวเป็นคนที่แสดงเก่งมองสีหน้าคนเก่งแล้วก็ อยากจะให้ร้องไห้ก็ร้องอยากจะให้หัวเราะก็หัวเราะอะไรเงี้ยเพราะว่าชาติที่แล้วแบบฝึกมาเยอะอะอยู่กับฮ่องเต้เนาะ ไม่ใช่แค่การแสดงเท่านั้นแต่การวางตัวกับผู้กำกับการวางตัวกับนักแสดงด้วยกันเองก็แบบมีความคือทำตัวดีอ่ะ การที่แสดงเก่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอะไรเงี้ยมันต้องแบบมีเส้นสายมีคนเอ็นดูอะไรอย่างงี้ด้วยซึ่งกงซีเฉียวคือแบบ เป็นแบบนั้นเลยทุกคนแบบใครเจอก็เอ็นดูอะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่แบบไม่มีคนเกลียดอะเอาจริงๆเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือแบบดราม่าน้อยมากนะคะ เรามาดูพระเอกกันบ้างดีกว่าพระเอกของเรานะคะเป็น ประธานบริษัท จะว่าประธานบริษัทก็ไม่น่าใช่น่าจะเรียกว่าเป็นผู้นำตระกูลก็คือตระกูลสีนะคะชื่อตระกูลสี ชื่อของเขาเนี่ยคือสีชิง สีชิงเนี่ยเป็นผู้นำตระกูลที่แบบอายุน้อยเพราะว่า ตอนที่เขาขึ้นเป็นผู้นำตระกูลเนี่ยยังอายุน้อยอยู่ใช่ไหมคนที่แบบ แก่กว่าพวกผู้อาวุโสก็แบบพยายามจะมายึดอำนาจอะไรเงี้ยแต่ว่าสีชิงเป็นคนที่เด็ดขาดวางแผนเก่งอะไรเงี้ยก็ทำให้ สามารถกำจัดพวกที่คิดไม่ซื่อกับเขาได้นะคะเพราะฉะนั้น character เขาจะเป็นคนที่แบบหน้านิ่งแล้วก็เด็ดขาดมากถ้าแบบจะลงโทษก็คือลงโทษอะ แบบตัดรากถอนโคนอะไรเงี้ย ทำให้ตอนที่เขาเจอกงซีเฉียวเนี่ยมันเป็นตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุนะคะทำให้รถของเขาอะไปชนเฉียวชนกับรถของกงซีเฉียวซึ่งตอนนั้นอะสีชิงอะจะชวนกงซีเฉียวไปกินข้าวเพื่อเป็นการไถ่โทษอะไรอย่างนี้ แต่กงซีเฉียวอะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยใครอะอยู่ดีๆมาชวนไปกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดูแล้วแบบไม่น่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะดูเหมือนแบบถ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วน่าจะซวยไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยปฏิเสธไปนะคะแต่ว่าพอเขามาเจอกันอีกเนี่ย ตัว ของสีชิงอ่ะก็ออกตัวว่าเนี่ยผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคือแบบเป็นแฟนคลับอะไรอย่างงี้เป็นแฟนคลับของนายเอกสีชิงบอกว่าเป็นแฟนคลับของกงซีเฉียวนะคะก็แบบขอถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่สีชิงบอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับของกงซีเฉียวเนี่ย ผลงานที่กงซีเฉียวกำลัง on air อยู่เพิ่งเหมือนเพิ่งเดบิวต์แล้วก็กำลัง on air อยู่มีอยู่เรื่องเดียวนั่นคือ ละครที่กงซีเฉียวเป็นนักแสดงสมทบลำดับ2ใช่ไหมไอละครเรื่องนั้นอ่ะเขาเรียกกันว่าเป็นละครแบบน้ำเน่าละครน้ำเน่ามากๆแต่ตัวสีชิง เป็นแฟนคลับของกงซีเฉียวเพราะไปดูละครน้ำเน่าทั้งที่ character ตัวเองคือแบบ เป็นผู้ชายที่หน้านิ่งเด็ดขาดเป็นถึงผู้นำตระกูลดูแบบ character ไม่น่าเข้ากับการมานั่งดูละครน้ำเน่าอ่ะนึกออกปะ มันทำให้แบบตัวกงซีเฉียวก็รู้สึกว่าผู้ชายคนเนี้ย ภาพลักษณ์มันไม่เหมือนกับที่เขาคิดไว้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มแบบก็ดูเป็นคนซื่อๆดีอะไรเงี้ยดูถึงขนาดมานั่งดูละครน้ำเน่าอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรมากมายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยเริ่มคุยกันเรื่องความรักในเรื่องเนี้ยคือแบบ มันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้มีความแบบ โลดโผนอะไรเงี้ยจะว่ายังไงดีอะคือมันเป็นความรักที่แบบ เราพบเห็นโดยทั่วไปอะคือมัน ในระหว่างการดำเนินเรื่องอะเขาแค่ไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย ถ้ากงซีเฉียวว่างก็จะแบบบางทีก็โทรหาสีชิงว่าคุณว่างไหมตอนเนี้ยมากินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางที สีชิงก็จะแบบโทรหากงซีเฉียวว่า ตอนเย็นนี้ว่างไหมกินข้าวกันไหมอะไรเงี้ยมันเป็น ความรักที่แบบเหมือนชีวิตจริงอ่ะนึกออกมาที่แบบนัดไปกินข้าวกันโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ตัวสีชิงก็แบบก็เปย์อยู่นะทุกคนแบบ หนังเรื่องแรกของกงซีเฉียวที่แบบเป็นภาพยนตร์ใช่ไหมเข้าโรงฉายตัวสีชิงก็แบบเหมาโรงเลยจ้า30โรง ทำให้แบบยอดสนับสนุนยอดตั๋วของหนังของกงซีเฉียวนะคะอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก แล้วก็เรื่องเนี้ยคือแบบไม่มี NC นะ ขอบอกว่าเป็นรักกุ๊กกิ๊กเลยอะไม่มี NC แล้วก็ จะบอกว่าตัดเข้าโคมก็คงไม่ได้เพราะว่าแม้แต่ ฉากที่เป็นการแบบจูบกันดูดดื่มหรือแบบการบรรยายที่แบบจูบกันอย่างร้อนแรงอะไรเงี้ยก็ไม่มีเป็นแค่การแบบ จูบแก้มหอมแก้มจุ๊บปากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีฉากที่แบบโอ้โหนัวเนียแลกลิ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคือบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยคือไม่มีฉากประมาณนั้นเลย แต่ว่า มันทำให้เราฟินได้ด้วยแบบฉากที่มันเล็กๆน้อยๆอ่ะทุกคนนึกออกปะ มันมีฉากที่แบบกงซีเฉียวไปเดินพรมแดงใช่ไหมที่งานรับรางวัลงานนึงแล้ว สีชิงก็แบบนั่งดูถ่ายทอดสดอะไรอย่างงี้นั่งดูถ่ายทอดสดอีกมือนึงก็แบบเล่นแบบเปิดคอมไปด้วยอะแล้วก็กด save รูปเมียตัวเอง <laughs> กด save รูปเมียตัวเองไปด้วยแบบพอสำนักข่าวเขาแบบไปถ่ายเหมือนคุณชมพู่อารยานึกออกปะที่เขาแบบไปเดินพรมแดงแล้วจะมีคนถ่ายรูปมาโพสอะไรเงี้ยสีชิงก็เข้าเน็ตไปเลยจ้ะแล้วก็นั่ง save รูปเมียก็ดูถ่ายทอดสดไปด้วยแล้วก็นั่ง save รูปเมียไปด้วยอะไรเงี้ยคือ character ของสีชิงมันทำให้เรารู้สึกว่าคนแบบนี้แม่งหลงเมียถึงขนาดต้องมานั่ง save รูปเมียในคอมอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกโอ๊ย ดีอ่ะอยากจะมีแบบแฟนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลอยู่นะที่แบบว่าทำไมสีชิงถึงได้เข้ามาทักกงซีเฉียวเข้ามาชวนไปกินข้าวเข้ามาแบบบอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันมีเหตุผลอยู่นะคะซึ่งเหตุผลนั้นขอให้ทุกคนไปอ่านกันเองในหนังสือนะจ๊ะ <laughs> ไม่สปอยนะคะ แล้วข้อเสียของเรื่องนี้ก็คือ ค่อนข้างจะมีคำผิดเยอะมากนะคะ สำหรับเรามันรู้สึกว่าสำหรับสำนักพิมพ์รถอ่ะมันไม่น่ามี คำผิดเยอะขนาดเนี้ย สำหรับสำนักพิมพ์ที่ใหญ่ขนาดเนี้ยมันไม่น่ามีคำผิด มันไม่ใช่แค่คำผิดแบบสะกดผิดเท่านั้นนะมันมีคำตกคำหล่นคำสลับอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเยอะอะสำหรับเราคือมันเยอะมากเลย นี่คือข้อเสีย หลักๆที่ทำให้เรารู้สึกแบบอ่านไปแล้วก็แบบสะดุดเอ๊ะ อ่านไปแล้วก็อะไรวะอะไรเงี้ยแต่เนื้อเรื่องอะ ขอบอกเลยว่าฟินใครแนว feel good แบบ เหมือนเราได้อ่านชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะที่เขาแบบกำลังเริ่มต้นที่จะเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเขาไปเจออะไรบ้างแสดงหนังบรรยากาศในกองถ่ายหนังอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเห็นภาพนึกออกปะและที่สำคัญเลยอะเรารู้สึกเราชอบพ่อแม่ของกงซีเฉียวมากนะคะพ่อแม่ของกงซีเฉียวคือแบบ <laughs> spoil ลูกเก่งแบบ ลูกอยากได้อะไรเอาไปเลยจ้ะ ลูกอยากได้อย่างมือถือคือแบบจนกงซีเฉียวได้ฉายาแบบคนบ้าเห่อมือถือใหม่เพราะว่าแบบแม่ซื้อให้อันไหนออกใหม่ซื้อให้ตลอดอะไรเงี้ย spoil ลูกเก่งชอบนะก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งในเรื่องนะคะ สำหรับใครที่ชอบแนว feel good เรื่องนี้แนะนำเลยนะ สำหรับวันนี้ให้เราช่วยเล่าก็ขอลาไปก่อนนะคะใครที่ชอบฟัง ให้เราช่วยเล่าเรื่องหนังสือต่างๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็ใครที่มีนิยายแบบแนะนำให้ไปอ่านอะไรเงี้ยให้ไปลองอ่านดูอ่านเรื่องนี้สิสนุกนะก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ให้เราช่วยเล่าขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ